สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับครูลี่ภาษาไทย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ในชั่วโมงที่ผ่านมา นักเรียนได้เข้าไปเรียนและก็ทำแบบฝึกส่งคุณครูกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณครูต้องขอชื่นชมนักเรียนเลยนะคะว่านักเรียนมีความตั้งใจและมีความรับผิดชอบมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน นักเรียนลองทายดูสิคะว่าอะไรเอ่ย ตัวเป็นไม้ ไส้เป็นดิน หัวเป็นยาง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือดินสอนั่นเอง และอีกข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนลองทายสิคะว่าอะไรเอ่ย สามขาเดินมา หลังคามุงสำลี ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือคนชรานั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ทั้งสองข้อนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้องจอง และสอดแทรกความสนุกและเชาวปัญญา ซึ่งเราเรียกทั้งสองข้อนี้ว่าปริศนาคำทาย ซึ่งสำนวนปริศนาคำทาย จัดอยู่ในชนิดของสำนวนนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็เลยจะพาพวกเรานะคะ ไปเรียนรู้กันในเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ซึ่งทั้งสามคำนั้นมีความเหมือนหรือคล้ายคลึงกันอย่างไร ถ้านักเรียนอยากทราบแล้ว เราเข้าสู่บทเรียนกันเลย
เฮฮา ภาษาไทย
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักความหมายของสำนวน ซึ่งหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่สืบต่อกันมาอย่างช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ในเชิงเปรียบเทียบ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า จูงจมูก หมายถึง ยอมให้คนอื่นพาหรือนำไปทางไหน ทำอะไรก็ได้ เป็นต้น ความหมายของคำว่าสุภาษิตหมายถึงข้อความสั้นๆกระทัดรัดแต่มีความหมายชัดเจนลึกซึ้งมีคติสอนใจหรือให้ความจริงเกี่ยวกับความคิดและแนวทางปฏิบัติซึ่งสามารถพิสูจน์เชื่อถือได้ ส่วนคำพังเพยหมายถึงมีลักษณะคล้ายสุภาษิตและเกือบเป็นสุภาษิตแต่ไม่ได้สอนใจหรือให้ความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ เป็นคำกล่าวที่ลักษณะติชมแสดงความเห็นอยู่ในตัว ที่มาของการเกิดสำนวนไทยสำนวนที่เกิดจากธรรมชาติการกระทำสิ่งแวดล้อมอุบัติเหตุประเพณีและความเชื่อศาสนาความประพฤติการละเล่นนิทานหรือตำนานรวมถึงประวัติศาสตร์หรือพงศาวดาร ครูจะขอยกตัวอย่างสำนวนที่เป็นสุภาษิตดังนี้ ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมหลักธรรมะทั้งผู้เฒ่าผู้แก่และพระภิกษุสงฆ์ท่านใช้สอนผู้คนให้ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมทำความดีทั้งกาย วาจา ใจ อยู่ห่างไกลจากความชั่วทั้งปวงธรรมะหรือความดีนั้นจะช่วยปกป้องตัวเราให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง ผู้โกรธย่อมไม่เห็นธรรมผู้ที่มีจิตใจขุ่นเคืองหงุดหงิดเป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ไว้ได้ปล่อยให้ไปตามอำนาจของความโกรธทำให้กรรมอันสนับสนุนให้ทำความชั่วได้โอกาส และบดบังดวงปัญญาอันเป็นเครื่องส่องสว่างให้รู้แจ้งเห็นจริง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การที่ร่างกายของเราไม่มีโรคทั้งด้านร่างกายและจิตใจเช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การทำบุญทำทานจะทำให้จิตใจของเรานำไปสู่ความสุขสมบูรณ์ ความประมาทเป็นทางแห่งความตายหากเพียงแค่เราประมาทแม้ในเรื่องเล็กน้อยก็อาจทำให้เราต้องประสบพบเจอกับหายนะที่ไม่เคยได้คาดคิดมาก่อน มาต่อกันที่ตัวอย่างสำนวนไทยที่เป็นคำพังเพย จับปูใส่กระด้งหมายถึงการที่คนคนหนึ่งพยายามดูแลเด็กๆโดยพยายามให้อยู่นิ่งๆหรือเป็นระเบียบแต่เด็กก็ซุกซนไม่อยู่นิ่ง กิ่งทองใบหยก หมายถึง หญิงและชายที่มีฐานะเสมอกันทั้งหน้าตาและรูปร่างสวยงามพอกันมีอะไรที่เหมาะสมกันจึงเป็นคู่ครองที่เหมาะสมกันมาก กินบนเรือนขี้บนหลังคาหมายถึงคนเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณคนเหมือนผู้ที่อาศัยพักพิงบ้านเขาแต่กลับทำเรื่องเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้กับเจ้าของบ้าน ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หมายถึงการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสม ลงทุนลงแรงไปเป็นจำนวนมาก แต่ได้ผลลัพธ์เพียงน้อยนิด ไม่คุ้มค่ากับที่ลงทุนไป หรือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน เข้าใจสำนวนสุภาษิตคำพังเพยขึ้นมากหรือยัง คุณครูขอสรุปสั้นๆไว้ว่า สำนวนภาษาเป็นถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้ง ทำให้การใช้ภาษาในการพูดและการเขียน มีความสละสลวยมากยิ่งขึ้น คุณครูอยากฝากให้นักเรียนทุกคน รักษาภาษาไทยของเราไว้ ให้คงอยู่คู่ประเทศเราตลอดไป
เมื่อนักเรียนเรียนเข้าใจกันแล้ว เราลองมาทำแบบฝึกหัดท้าทายกันดูนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนตารางตามตัวอย่างในแบบฝึกลงในสมุด พร้อมอ่านคำดังต่อไปนี้ และตอบคำถามว่าคำใดเป็นคำสุภาษิต และคำใดเป็นคำพังเพย โดยทำเครื่องหมายถูกลงในช่องตารางให้ถูกต้องจำนวน สิบ ข้อ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนกันไปในเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนักเรียนคงทราบกันแล้วแหละใช่ไหมคะว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยซึ่งคุณครูนะคะจะพานักเรียนนะคะมาทบทวนกันดูนะคะว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนั้นมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายคลึงกันอย่างไรนักเรียนมาสรุปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะหนึ่ง สำนวนเป็นถ้อยคำที่กระทัดรัดกระชับเข้าใจง่ายได้ใจความเช่นแกะดำกาข้าวพริก กาฝากเป็นต้น สอง สุภาษิตเป็นถ้อยคำเปรียบเทียบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนามักจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีและการทำความชั่วเช่น ทำดีได้ดี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สาม คำพังเพยเป็นถ้อยคำที่สร้างขึ้นมามีลักษณะที่เป็นการประชดประชันเช่นหัวล้านได้หวี และคำพังเพยส่วนใหญ่นะคะก็มักจะมีสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นวัวลืมตีนไก่ได้พลอยเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถนำความรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไปใช้ในการพูดและการเขียนเพื่อให้สื่อความหมายได้ลึกซึ้งและสละสลวยนอกจากนั้นนะคะยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในเรื่องของการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนั่นเองและหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปจนเกิดความรู้และก็ความเข้าใจคุณครูคิดว่านักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจสอบความถูกต้องกันด้วยนะคะ และหากนักเรียนคนใดนะคะ ที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติม หรือทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด ศึกษาเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่คุณครูขึ้นให้ไว้เลยนะคะ และหากนักเรียนคนใดนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการทำแบบฝึกหัด นักเรียนก็สามารถสอบถามคุณครูผ่านทางไลน์กลุ่มชั้นป .หก ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนของคุณครู มีความสุขและสนุกกับการเรียนในวิชาภาษาไทยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย